อ่ะจากเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นการเตรียมดอกนะครับ ดอกชวนชมนะครับ ที่ เหมาะที่สุดนะครับ ที่จะนำมาผสมเกสรนะครับ ว่าเราควรเลือกดอกประมาณไหนนะครับ อ่าอายุดอกนะครับ ประมาณไหนนะครับอ่าดอกแก่ไม่ควรเลือกนะครับผม อ่าคราวนี้นะครับวัสดุอุปกรณ์นะครับที่จะใช้นะครับอ่าอันดับแรกเลยครับก็คือ หนึ่งนะครับก็คือพู่กันนะครับที่คนนิยมใช้เป็นส่วนมากนะครับ พู่กันนะครับพู่กัน เบอร์ขนาดเล็กๆนะฮะเบอร์เล็กๆเล็กสุดนะครับ อ่าที่ใช้ในการเขี่ยเกสรนะครับ อ่าสองก็คือไม้จิ้มฟันนะครับ ไม้จิ้มฟัน ที่มีอยู่นะครับใกล้ตัวเรานะครับ สามารถ หาได้นะครับง่ายๆนะครับ อยู่ที่บ้านของเรานะครับอ่า คราวนี้ผมก็ใช้ไม้จิ้มฟันครับ เพราะว่าสะดวกต่อ สะดวกในการเขี่ยเกสรนะครับ เพราะว่าพู่กันผมไม่มีนะครับ ผมก็จะใช้ไม้จิ้มฟันแทนนะครับ โอเคนะครับ มาดูกันนะครับว่าเราจะเลือกดอกนะครับ ที่จะใช้ เอาเกสรตัวผู้นะครับ ไปผสมเข้ากับรังไข่นะครับ อีกดอกของต้นหนึ่งนะครับ ว่าเราจะเลือกเอาดอกประมาณไหนนะครับ ดูนะครับ ดอกแก่ไม่ควรนะครับ ดอกแก่ไม่ควรอ่ะผมก็จะใช้ดอกนี้นะครับทุกท่านเห็นไหมครับ ดอกนี้นะครับ ดอกนี้อ่ะ เราเห็นไหมฮะ เราเห็นกลีบดอกไหมฮะอ่าการที่เราจะเอาเกสรออกมาได้นะครับ เราควรที่จะฉีกกลีบดอกออกไปนะครับ ประมาณสามกลีบนะครับสองหรือสามกลีบ อ่าดูนะฮะ อ่าแบบนี้นะฮะ แบบนี้อ่าดูนะฮะ เมื่อเราฉีกออกแล้วนะครับ เด็ดดอกออกมาก็ได้นะครับ เด็ดดอกออกมานะครับ เด็ดดอกมาดูเลยนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเราเด็ดดอกดอกออกมาแล้วนะครับ เราจะเห็นได้ว่า ผมฉีกกลีบดอกออกไปนะครับ ประมาณสามกลีบนะครับ เหลือที่เหลือสองกลีบเห็นไหมครับ เพราะว่าจะได้ เห็นชัดนะครับ เวลาเราเขี่ยเกสรออกมานะครับ จากนั้นนะครับเราจะเอาเกสรตัวผู้นะครับ ดูนะเกสรตัวผู้อยู่ตรงไหนนะครับ อยู่ตรงนี้นะ ผมจะฉีกตรงนี้ออกอีกนะ เส้นตรงนี้เห็นไหม ผมจะฉีกออกนะครับ สักครู่นะฮะ อ่าโอเคนะฮะ ฉีกออกแล้วนะครับ ฉีกออกแล้วนะฮะ จากนั้นผมก็จะเขี่ยเอาเกสรนะฮะ ออกมานะฮะ โอเคได้เกสรแล้วเห็นไหมฮะ ไม่ทราบว่าเห็นไหมฮะ อ่าตรงนี้นะฮะตรงนี้ตรงนี้ อ่าเห็นไหมฮะ จะเป็นขุยเล็กๆนะฮะ อ่าเดี๋ยวนะฮะรอกล้องโฟกัสก่อนนะฮะ อ่าดูนะ เห็นไหมฮะ กล้องไม่โฟกัสนะฮะ โอเคนี่นะฮะ อยู่บริเวณปลายไม้จิ้มฟันนะนี่ก็คือเกสรตัวผู้นะครับ ที่เราได้จากการเขี่ยออกมาจากดอกนะฮะของ ดอกต้นแม่ชฎาเพชรนะครับ จากนั้นผมก็จะเอาเกสรนะครับเข้าไปผสมกับ ต้นนี้นะครับ ดูนะฮะ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราต้องการผสมเกสรนะครับเราต้องฉีก กลีบดอกออกนะฮะ สักครู่นะฮะ ฉีกกลีบดอกออกนะฮะ แบบนี้นะฮะ ฉีกออกไปเลยนะฮะฉีกออกไปเลยนะ อ่า เวลาเราฉีกแล้วนะครับ อ่าเราจะเห็นนะฮะสองจุดตรงนี้นะฮะ อ่าบริเวณ โคนตรงนี้นะครับก็คือรังไข่นะครับ โคนตรงนี้นะฮะ ตรงสีขาวๆตรงนี้นะฮะก็คือรังไข่ตรงนี้ก็จะคือช่วงเกสรตัวผู้นะครับเราก็จะเอาเกสรที่เราเขี่ยมานะ บริเวณปลายไม้จิ้มฟันนะครับเราก็เสียบเข้าไปที่ บริเวณรังไข่ของอีกดอกหนึ่งนะครับ เสียบเข้าไปเลยนะ เสียบเข้าไปเลย นะครับ เสียบเข้าไปเลย อ่ะแล้วก็ เขี่ยมาฮะ รูดลงมา เอาเกสรอีก ต้นนี้นะฮะ สามารถไปผสมกับอีก ต้นหนึ่งได้นะครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับก็คือการทำฝักชวนชมนะฮะเพื่อที่เราจะเอาเมล็ดนั้นมาไปเพาะต้นกล้านะครับ อ่ะเวลา เวลาอ่าเราเขี่ยเสร็จปุ๊บนะฮะผลที่ได้ก็คือ ชวนชมติดฝักนะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้ เห็นไหมครับนี่คือฝักชวนชมนะครับ ที่เราจะสามารถเอาเมล็ดไปเพาะได้นะครับหนึ่งฝักนะมีประมาณหกสิบถึงหนึ่งร้อยเมล็ดเลยทีเดียวนะฮะ เราก็จะได้ชวนชมหลายต้นเลยนะครับในหนึ่งฝักนะครับ อ่า ขั้นตอนการขยายพันธุ์ชวนชมไม่ยากนะครับก็คือเราจะรอช่วงที่ ชวนชมนะครับสวัสดีครับชวนชมมีดอกนะครับมันถึงจะเขี่ยเกสรได้นะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับอ่าวิธีการขยายพันธุ์ชวนชมนะฮะก็คือการทำเมล็ดนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม